ระวังให้ดีนะคะ น่าจะอยากให้คุณช่วยเหลือด้านการเงินหรือเปล่า คุณเนี่ยอาจจะเป็นพลังงานของธาตุน้ำก็ได้ คนคนนี้อาจจะเป็นราศีมังกร ราศีพฤษภ ราศีธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ราศีธาตุดิน คนคนนี้แหละที่เอาคุณ แล้วดูกับ ถ้าคนคนนี้เข้ามาแล้วความสัมพันธ์จะเป็นยังไงนะคะ นี่คือคนที่แบบรู้สึกวิตกกังวลเรื่องคุณในคืนนี้นะคะ เราจะมาถามว่า คืนนี้ใครวิตกกังวลเรื่องคุณใช่ไหม ใครวิตกกังวลเรื่องคุณ ชาวธาตุน้ำ กลับมาแล้วจะเป็นยังไง <laughs> กลับมาแล้วความสัมพันธ์ก็หยุดนิ่งเหมือนเดิม คนคนนี้เป็นคนที่ไม่ชอบแก้ปัญหานะคะ เขาก็นิ่งเหมือนเดิม เป็นคนชอบหนีปัญหา ไม่เห็นอะไรเลยนะ เห็นแค่ว่าเขาเป็นคนที่ไม่โอเคอะ เป็นได้หมดเลยนะคะ ทั้งธาตุดิน ธาตุไฟ ธาตุน้ำ ขาดธาตุลม ดินน้ำลมนะคะ สามธาตุเด่นๆนะคะ ราศีมังกร ราศีพฤษภนะคะ King of Cup Queen of Cup แต่มันเป็นไพ่คู่ขึ้นเฉยเลยนะ แต่คู่เนี่ยคุณต้องดูนะ อาจจะเป็นคู่กรรมก็ได้ King of Cup Queen of Cup คนคนนี้น่าจะเป็นคู่กรรมของคุณ ตามมา ยังตามมาหลอกหลอนในห้วงจิตของคุณอยู่ ถ้าเป็นคุณมาถามไพ่ว่าคืนนี้คนที่เลือกเด็คที่หนึ่งนะ เรามาดู Oracle นะคะ อยากบอกอะไร กล่องที่หนึ่ง Message ที่จักรวาลอยากบอกคุณว่าคนคนนี้เขากลับมาทำไม โอ้ Turn away เห็นไหม ชัดเจนก็ตรงกับทาโร่นะคะ Turn away นะ คนเก่าอยากกลับมา เพราะว่ายังรักคุณอยู่ มี love ขึ้นมาด้วย แต่มันแล้วแต่คุณนะ จะกลับไปหรือเปล่า เพราะเขาน่าจะทำคุณไว้แหละนะคะ โอ้โอ้โอ้เห็นไหมนะคะ แล้วก็ไพ่ Love Oracle อยากบอกอะไรคุณนะ ความสัมพันธ์นี้กลับมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ นี่สำหรับคนที่เขาคืนนี้เขาวิตกกังวลเรื่องคุณ เขามีความรักมาให้ แต่เขาเป็นคนนิ่งๆ เฉยๆ อาจจะไม่ใช่เชิงว่าเป็นคนหนีปัญหาหรอก แต่เขาเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนอาจจะไม่ค่อยพูดเห็นไหม เขาจะโทรมาหาคุณ เขาจะติดต่อ เขาจะโทรมานะ Love call คุณจะได้รับ message ได้รับข้อความ message of love เห็นไหม A message of love thinking of you and letting you know ว้าว คนคนนี้ keys on a ring เอ้า เขาจะมาเป็นคนมาเปิดใจคุณอีกครั้งเหรอ ว้าว อือฮึทำไมมันย้อนแย้งกับไพ่จังวะ Tarot Tower เป็นคนที่เป็นคนเก่าที่เคยจบกันไป เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะลุ่มหลงคุณมาก Devil แต่เขายังเป็นแค่เด็กถือเหรียญ แต่เขายังมั่นคงต่อคุณ Knight of Wands ธาตุไฟอยากได้คุณมาก แต่เขาเป็นคนนิ่ง ๆ เฉย ๆ แต่มันเป็นไพ่คู่ขึ้นมา10เหรียญ ตอนนี้เขาพยายามที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวให้มีเงิน10เหรียญเขาจะนำเงินมาให้คุณเหรอ แต่มันกลับหัวนะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนโสด ไม่ได้มีครอบครัว Three of Wands เขาอาจจะยังไม่มั่นคง มี King กับ Queen ครับ คู่กันหนึ่งคู่ น่าจะเป็นคนที่แอบชอบคุณหรือเปล่า แต่คุณน่ะเคยเจอเขาแล้วอะเคยดีลกับเขาแล้ว แล้วก็เหมือนมันปุบปับจบกันไปอย่างกระทันหัน คล้ายๆมีพลังงานของชาวธาตุไฟนะ